สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนคำว่ามากในภาษาจีนกัน ซึ่งคำว่ามากในภาษาจีนไม่ได้มีแค่เขินนะคะ ยังมีอีกหลายคำมากมายค่ะ ซึ่งคำพวกนี้นะคะเขาเรียกว่า程度副词程度副词นั่นก็คือคำวิเศษที่ใช้บอกระดับ เพื่อบอกระดับมากหรือว่ามากเป็นพิเศษ วันนี้เรายกมาถึง สิบ คำเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลย ก่อนอื่นเรามาดูโครงสร้างประโยคกันค่ะ ก็เริ่มต้นที่ประธานเป็น subject ค่ะ ตามด้วยคำวิเศษที่ใช้บอกระดับก็คือวันนี้เราจะเรียนกันถึง สิบ คำเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์ค่ะเป็น adjective คำที่หนึ่ง 很很แปลว่ามาก คำนี้เจอบ่อยมากเลยนะคะ แล้วมาดูตัวอย่างประโยคกัน ประโยคที่หนึ่ง我很喜欢吃巧克力我很喜欢吃巧克力ฉันชอบกินช็อกโกแลตมากๆ我แปลว่าฉัน很เป็นคำวิเศษที่ใช้บอกระดับ แปลว่ามาก喜欢แปลว่าชอบ吃แปลว่ากิน巧克力ก็จะแปลว่าช็อกโกแลต我很喜欢吃巧克力ก็จะแปลว่า ฉันชอบกินช็อกโกแลตมากๆ ตัวอย่างที่สอง我家离学校很近我家离学校很近บ้านฉันห่างจากโรงเรียนใกล้มาก我แปลว่าฉันเจียแปลว่าบ้าน我家ก็คือบ้านฉันหลีแปลว่าอยู่ห่างจาก学校แปลว่าโรงเรียน很แปลว่ามากจินแปลว่าใกล้很近ก็คือใกล้มาก我家离学校很近ก็จะแปลว่า บ้านฉันห่างจากโรงเรียนใกล้มาก ตัวอย่างที่สาม泰国的天气很热泰国的天气很热อากาศของประเทศไทยร้อนมาก泰国ก็คือประเทศไทย的แปลว่าของ天气แปลว่าอากาศหรือว่าสภาพอากาศ很แปลว่ามาก热แปลว่าร้อน泰国的天气很热ก็จะแปลว่า อากาศของประเทศไทยร้อนมาก คำที่สอง非常非常แปลว่ามากเป็นพิเศษ คำนี้นะคะเป็นขั้นกว่าของเขินค่ะ จะให้ความรู้สึกว่ามากกว่าเขิน ตัวอย่างประโยคที่หนึ่ง这件事非常重要这件事非常重要เรื่องนี้สำคัญมากเป็นพิเศษ这แปลว่านี้เจียนเป็นคำลักษณะนามของซื่อซื่อแปลว่าเรื่อง หรือว่าเรื่องราว非常แปลว่ามาก หรือว่ามากเป็นพิเศษ重要แปลว่าสำคัญ这件事非常重要ก็จะแปลว่า เรื่องนี้สำคัญมากเป็นพิเศษ ตัวอย่างที่สอง这对我们的工作非常有用这对我们的工作非常有用这แปลว่านี้ 对แปลว่าต่อ我们แปลว่าพวกเรา的แปลว่าของ工作แปลว่างาน非常แปลว่ามากเป็นพิเศษ有用ก็แปลว่ามีประโยชน์这对我们的工作非常有用ก็จะแปลว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ต่องานของพวกเรามากเป็นพิเศษ ตัวอย่างที่สาม他看到孩子就非常高兴他看到孩子就非常高兴เขาได้เจอลูกก็ดีใจมากเป็นพิเศษ他แปลว่าเขาหรือว่าเขาผู้ชาย看到แปลว่าได้พบหรือว่าได้เจอ孩子แปลว่าลูกจิ้วแปลว่าก็非常แปลว่ามากๆหรือว่ามากเป็นพิเศษ高兴แปลว่าดีใจ他看到孩子就非常高兴ก็จะแปลว่าเขาได้เจอลูกก็ดีใจมากเป็นพิเศษ คำที่สาม十分十分แปลว่าอย่างมาก คำนี้มักนำหน้าคำคุณศัพท์ที่มีสองพยางค์ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง他十分努力工作他十分努力工作แปลว่าเธอขยันทำงานเป็นอย่างมาก他แปลว่าเธอ十分แปลว่าเป็นอย่างมาก努力แปลว่าขยัน工作แปลว่าทำงาน他十分努力工作ก็จะแปลว่าเธอขยันทำงานเป็นอย่างมาก ตัวอย่างที่สอง我心里十分难过我心里十分难过ในใจฉันเสียใจเป็นอย่างมาก我แปลว่าฉัน 心แปลว่าใจหลี่แปลว่าใน心里ก็คือในใจ十分เป็นอย่างมาก难过ก็คือเศร้าโศกเสียใจ我心里十分难过ก็จะแปลว่าในใจฉันเสียใจเป็นอย่างมาก ตัวอย่างประโยคที่สาม他对考试成绩十分担心他对考试成绩十分担心เขากังวลกับคะแนนสอบเป็นอย่างมาก他แปลว่าเขาหรือว่าเขาผู้ชายตุ้ยแปลว่าต่อหรือแปลว่ากับ考试แปลว่าสอบ成绩แปลว่าคะแนน考试成绩ก็จะแปลว่าคะแนนสอบ十分แปลว่าเป็นอย่างมาก担心ก็คือกังวล他对考试成绩十分担心ก็จะแปลว่าเขากังวลกับคะแนนสอบเป็นอย่างมาก คำที่สี่太太แปลว่าเหลือเกิน หรือว่าเกินไป คำว่า太วางไว้หน้าคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์ และมักจะมีคำว่าเหลอต่อท้ายคำคุณศัพท์นั้น เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน ตัวอย่างประโยคที่หนึ่ง你开车太快了你开车太快了คุณขับรถเร็วเกินไป你แปลว่าคุณ开车แปลว่าขับรถ太แปลว่าเกินไปหรือว่าเหลือเกิน快แปลว่าเร็วเหลอแปลว่าแล้ว แต่ในประโยคนี้นะคะเหลอจะอยู่ท้ายคำคุณศัพท์ในประโยคที่มี太ค่ะ你开车太快了ก็จะแปลว่าคุณขับรถเร็วเกินไป ตัวอย่างประโยคที่สอง这件衣服太大了这件衣服太大了เสื้อตัวนี้ใหญ่เกินไป这แปลว่านี้เจียนเป็นคำลักษณะนามของ衣服衣服แปลว่าเสื้อผ้า太แปลว่าเกินไปต้าแปลว่าใหญ่เหลอแปลว่าแล้ว这件衣服太大了ก็จะแปลว่าเสื้อตัวนี้ใหญ่เกินไปแล้ว เราจะสังเกตเห็นนะคะในประโยคก็คือ太จุดๆๆเหลอจะเป็นคำที่มาคู่กันนะคะ太大了ก็จะแปลว่าใหญ่เกินไป ประโยคที่สาม那双鞋太贵了那双鞋太贵了รองเท้าคู่นั้นแพงเกินไป那แปลว่านั้น双เป็นคำลักษณะนามของเสียแปลว่าคู่ เสียแปลว่ารองเท้า太แปลว่าเกินไปกุ้ยแปลว่าแพงเหลอแปลว่าแล้ว那双鞋太贵了ก็จะแปลว่ารองเท้าคู่นั้นแพงเกินไปแล้ว เรามาดูรูปประโยคปฏิเสธของคำว่าไทกันนะคะ เมื่อมีปู้เป็นคำปฏิเสธวางอยู่ข้างหน้า ความหมายของไทจะเปลี่ยนไปหมายถึงปูไทปูไทแปลว่าไม่ค่อย เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน ประโยคที่หนึ่ง我不太舒服我不太舒服ฉันไม่ค่อยสบาย我แปลว่าฉันปู้แปลว่าไม่太ด้วยตัวของมันเองแปลว่าเหลือเกินหรือว่าเกินไป แต่เมื่อเป็นปูไทก็จะแปลว่าไม่ค่อยซูฟูแปลว่าสบาย我不太舒服ก็จะแปลว่าฉันไม่ค่อยสบาย ตัวอย่างที่สอง他不太会开车他不太会开车เขาขับรถไม่ค่อยเป็น他แปลว่าเขา不太แปลว่าไม่ค่อย会แปลว่าเป็น开车แปลว่าขับรถ他不太会开车ก็จะแปลว่าเขาขับรถไม่ค่อยเป็น ตัวอย่างที่สาม今天爸爸不太忙今天爸爸不太忙วันนี้พ่อไม่ค่อยยุ่ง今天แปลว่าวันนี้ป้าป่าแปลว่าพ่อ不太แปลว่าไม่ค่อยหมางแปลว่ายุ่ง今天爸爸不太忙ก็จะแปลว่าวันนี้พ่อไม่ค่อยยุ่ง ต่อมาคำศัพท์คำที่ห้า จุ้ย จุ้ย แปลว่าที่สุด เป็นคำบอกระดับที่สูงที่สุด ประโยคที่หนึ่ง你是我最爱的人你是我最爱的人คุณคือคนที่ฉันรักที่สุด你แปลว่าคุณ ซื่อแปลว่าคือ我แปลว่าฉัน จุ้ยแปลว่าที่สุด อ้ายแปลว่ารัก เตอะแปลว่าของ เหรินแปลว่าคน你是我最爱的人ก็จะแปลว่าคุณคือคนที่ฉันรักที่สุด ประโยคที่สอง我的孩子最聪明我的孩子最聪明ลูกของฉันฉลาดที่สุด我แปลว่าฉัน เตอะแปลว่าของ หายจือแปลว่าลูก จุ้ยแปลว่าที่สุด ชงหมิงแปลว่าฉลาด我的孩子最聪明ก็จะแปลว่าลูกของฉันฉลาดที่สุด ประโยคที่สาม你是我最好的朋友你是我最好的朋友คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน你แปลว่าคุณซื่อแปลว่าเป็น我แปลว่าฉันจุ้ยแปลว่าที่สุด好แปลว่าดีจุ้ย好ก็คือดีที่สุดเตอะแปลว่าของ朋友แปลว่าเพื่อน你是我最好的朋友ก็จะแปลว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน คำที่หก เกิ้ง เกิ้ง แปลว่ายิ่งกว่า เป็นคำบอกระดับที่ใช้เปรียบเทียบกับอีกสิ่งหนึ่งว่ามีระดับที่มากกว่า ตัวอย่างที่หนึ่ง我比你更喜欢唱歌我比你更喜欢唱歌ฉันชอบร้องเพลงยิ่งกว่าเธอ我แปลว่าฉัน ปีแปลว่ากว่า หนีแปลว่าคุณ เกิ้งแปลว่ายิ่งกว่า喜欢แปลว่าชอบ唱歌แปลว่าร้องเพลง我比你更喜欢唱歌ก็จะแปลว่าฉันชอบร้องเพลงยิ่งกว่าเธอ ตัวอย่างที่สอง这家饭店比那家更好吃这家饭店比那家更好吃ร้านอาหารร้านนี้อร่อยยิ่งกว่าร้านนั้น这แปลว่านี้ เจียเป็นคำลักษณะนามของฟ่านเตี้ยนฟ่านเตี้ยนแปลว่าร้านอาหาร ปีแปลว่ากว่า หน้าแปลว่านั้น เจียเป็นคำลักษณะนามนะคะ หน้าเจียก็คือร้านนั้น เกิ้งแปลว่ายิ่งกว่า 好吃แปลว่าอร่อย这家饭店比那家更好吃ก็จะแปลว่าร้านอาหารร้านนี้อร่อยยิ่งกว่าร้านนั้น ตัวอย่างที่สาม你不知道我更不知道你不知道我更不知道คุณไม่รู้ ฉันไม่รู้ยิ่งกว่า你แปลว่าคุณ ปู้แปลว่าไม่จือเต้าแปลว่ารู้ เกิ้งแปลว่ายิ่งกว่า你不知道我更不知道ก็จะแปลว่าคุณไม่รู้ ฉันไม่รู้ยิ่งกว่า คำที่เจ็ด จี จี แปลว่า สุดๆ คำนี้จะวางหลังคำคุณศัพท์ และมีคำว่าเหลอต่อท้าย เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน ประโยคที่หนึ่ง我最近忙极了我最近忙极了ฉันช่วงนี้ยุ่งสุดๆเลย我แปลว่าฉัน最近แปลว่าช่วงนี้忙แปลว่ายุ่งจีแปลว่าสุดๆเหลอแปลว่าแล้ว我最近忙极了ก็จะแปลว่าฉันช่วงนี้ยุ่งสุดๆเลย ตัวอย่างประโยคที่สอง今天我累极了今天我累极了วันนี้ฉันเหนื่อยสุดๆเลย今天แปลว่าวันนี้我แปลว่าฉัน累แปลว่าเหนื่อยจีแปลว่าสุดๆเหลอแปลว่าแล้วจีเหลอก็จะแปลว่าสุดๆเลยนะคะ今天我累极了ก็จะแปลว่าวันนี้ฉันเหนื่อยสุดๆเลย ประโยคที่สาม晚饭吃什么我饿极了晚饭吃什么我饿极了อาหารเย็นกินอะไร ฉันหิวสุดๆเลย晚饭แปลว่าอาหารเย็น吃แปลว่ากิน什么แปลว่าอะไร我แปลว่าฉันเออแปลว่าหิวจีแปลว่าสุดๆเหลอแปลว่าแล้ว แต่ว่าจีเหลอก็จะแปลว่าสุดๆเลย晚饭吃什么我饿极了ก็จะแปลว่าอาหารเย็นกินอะไร ฉันหิวสุดๆเลย ในประโยคที่มีจีนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีเหลอต่อท้ายประโยคเสมอนะคะ คำที่แปด特别特别แปลว่าพิเศษ มีระดับมากเป็นพิเศษ หรือว่าโดยเฉพาะ คำนี้สามารถใช้เป็นส่วนขยายภาคแสดงได้ แล้วมาดูตัวอย่างประโยคกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง今天特别冷今天特别冷วันนี้หนาวมากเป็นพิเศษ今天แปลว่าวันนี้特别แปลว่าพิเศษ หรือว่ามีระดับมากเป็นพิเศษ冷แปลว่าหนาว今天特别冷ก็จะแปลว่าวันนี้หนาวมากเป็นพิเศษ ประโยคที่สอง他的汽车跑得特别快他的汽车跑得特别快รถยนต์ของเขาวิ่งเร็วเป็นพิเศษ他แปลว่าเขา的แปลว่าของ汽车แปลว่ารถยนต์跑แปลว่าวิ่ง特别แปลว่าพิเศษ快แปลว่าเร็ว他的汽车跑得特别快ก็จะแปลว่า รถยนต์ของเขาวิ่งเร็วเป็นพิเศษ ประโยคที่สาม晚上开车要特别小心晚上开车要特别小心ตอนกลางคืนขับรถต้องระวังเป็นพิเศษ晚上แปลว่าตอนกลางคืน开车แปลว่าขับรถ要แปลว่าต้อง特别แปลว่าพิเศษ小心แปลว่าระวัง晚上开车要特别小心ก็จะแปลว่าตอนกลางคืนขับรถต้องระวังเป็นพิเศษ คำที่เก้า好好แปลว่ามาก มีความหมายเหมือนกับคำว่า很ที่แปลว่ามากค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน ประโยคที่หนึ่ง今天你好可爱今天你好可爱วันนี้คุณน่ารักมาก今天แปลว่าวันนี้你แปลว่าคุณ好แปลว่ามาก可爱แปลว่าน่ารัก今天你好可爱ก็จะแปลว่าวันนี้คุณน่ารักมาก ประโยคที่สอง我好想妈妈我好想妈妈ฉันคิดถึงแม่มากๆ我แปลว่าฉัน好แปลว่ามาก想แปลว่าคิดถึง妈妈แปลว่าแม่我好想妈妈ก็จะแปลว่าฉันคิดถึงแม่มากๆ ตัวอย่างที่สาม他的香水好香他的香水好香น้ำหอมของเธอหอมมาก他แปลว่าเธอหรือว่าเขาผู้หญิง的แปลว่าของ香水แปลว่าน้ำหอม好แปลว่ามาก香แปลว่าหอม他的香水好香ก็จะแปลว่าน้ำหอมของเธอหอมมาก คำที่สิบ 真真แปลว่าจริงหรือว่าจริงๆ มักใช้ในประโยคที่เป็นคำชมหรือแสดงอารมณ์ต่อสิ่งที่กำลังพูดถึง เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน ประโยคที่หนึ่ง你真帅你真帅แปลว่าคุณหล่อจริงๆ你แปลว่าคุณ真แปลว่าจริงๆ帅แปลว่าหล่อ你真帅ก็จะแปลว่าคุณหล่อจริงๆ ประโยคที่สอง这的风景真漂亮这的风景真漂亮ทิวทัศน์ของที่นี่สวยงามจริงๆ这แปลว่าที่นี่的แปลว่าของ风景แปลว่าทิวทัศน์真แปลว่าจริงๆ漂亮แปลว่าสวย这的风景真漂亮ก็จะแปลว่าทิวทัศน์ของที่นี่สวยงามจริงๆ ประโยคที่สาม我们真好运我们真好运พวกเราโชคดีจริงๆ我们แปลว่าพวกเรา真แปลว่าจริงๆ好运แปลว่าโชคดี我们真好运ก็จะแปลว่าพวกเราโชคดีจริงๆ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับคำว่ามากในภาษาจีนที่ไม่ได้มีแค่คำว่าเขินนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมเซี่ยเซี่ยต้าเจียกวานขั้นซื่อผิน แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ